อยู่กับสัญญาขันธ์แต่ไม่ได้อ่าหมกมุ่นมัวเมากับสัญญาแต่อยู่ในนั้นแหละเหมือนอ่าน้ำอยู่ในใบบอน อืมจิตมันลอยตัวขึ้นมาเพราะอยู่กับสติธรรมอยู่กับสมาธิธรรมอยู่กับปัญญาธรรม เมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วพากันค้นคว้าเอาดอก อืม เราออกไปแล้วก็ฝึกเอา ฝึกเอา สติ คือความระลึกรู้สัมปชัญญะคือความรู้ตัวทั่วพร้อม คำบริกรรมมันจะโดดเด่นเป็นสง่าขึ้นมาแต่ที่อาจารย์สอนเดินจงกรม นั่งภาวนายืนเดินนั่งนอนมีความจริงจังจริงใจกับอิริยาบถใดอิริยาบถหนึ่ง ที่เรา รู้สึกว่ามันกลมกลืนกับเราที่มันการฝึกสติของเรามันติดแนบติดแนบติดแนบเมื่อติดแนบติดแนบอย่างนั้นแล้วการฝึกสติ ฝึกสติ ในอิริยาบถสี่แล้วฝึกสติเมื่อสติมันเด่นดวงขึ้นมา สติพุทโธคือผู้รู้ผู้ตื่นและผู้เบิกบาน เป็นตัวสติ ปกติเดิมจิตมันจมจิตมันจมอยู่ในหลุมลึกจิตมันจมอยู่กับสัญญาขันธ์อยู่กับเวทนาขันธ์อยู่กับสังขารขันธ์อยู่กับวิญญาณขันธ์เมื่อเราบริกรรมพุทโธพุทโธพุทโธกลายเป็นสติคือความระลึกรู้สัมปชัญญะคือความรู้ตัวทั่วพร้อมมันจะลอยดิ่งขึ้นมามันจะลอยขึ้นมาอยู่กับเวทนาขันธ์แต่ไม่ได้ไม่ได้ติด อยู่กับสังขารขันธ์แต่ไม่ได้ติดแต่ใช้สังขารขันธ์เป็นประโยชน์เลย อยู่กับสัญญาขันธ์แต่ไม่ได้อ่าหมกมุ่นมัวเมากับสัญญาแต่อยู่ในนั้นแหละเหมือนอ่าน้ำอยู่ในใบบอน จิตมันลอยตัวขึ้นมาเพราะอยู่กับสติธรรมอยู่กับสมาธิธรรมอยู่กับปัญญาธรรม มันลอยตัวขึ้นมา เมื่อมันลอยตัวขึ้นมาแล้วมันจะเห็นขันธ์ของตัวเองได้ ขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์ที่มันกระเพื่อมเนี่ย เราก็จะมองเห็นเราก็จะมีสาธยายคลี่คลาย ถ้ารู้เจ้าของได้ก็รู้คนอื่นได้ ถ้าละตัวตนได้ตัวเราเองก็ละคนอื่นได้เหมือนกัน ความหมายเป็นลักษณะแบบนั้นเด้